สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มไข่ของ High School dxd นะครับนี่นะครับ ในสุดผมก็เก็บครบแล้วนะครับ หกร้อยห้าสิบ นะครับ บอกเลยที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาแบบ สองสามวันนี้ไม่ไม่ใช่อะไรนะ คือแบบกูไม่ได้ไปเที่ยวเล่นสงกรานต์นะ กูมัวแต่ฟาร์มไอ้นี่แหละ เนี่ย เนี่ยไอโทเค็นไอ Demon Academy นะกูฟาร์มอยู่นี่แหละแม่งไอ้สามวันเนี่ยกูจะได้มาแม่งโคตรเหนื่อยเลย สงกรานต์กูไม่ได้ไปเล่นไหนนะ ไม่ใช่หรอกไม่มีที่ไป กูก็เลยมาฟาร์มไอ้หกร้อยห้าสิบเนี่ยไอ้โทเค็นเนี่ยโอ้เหนื่อยจริงๆเลย สุ่มเลย มา โอเคปึ๊บ ดูดิว่าได้ตัวอะไร อ่าโอเค ปึ๊บปึ๊บไหนดูดิดิ หนึ่ง สอง สาม เปิดมาเปิดมา ขอละ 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 เฮ้ย เฮ้ย ได้ Ria ใช่ปะรีอาร์ตใช่ไหมอ่า น่าจะเป็นรีอาร์ตนะครับ อ่า เฮ้ย ผมได้รีอาร์ตว่ะท่านผู้ชม เออไหนว่ารีอาร์ตผมนะโอ้นี่ไงรีอาร์ตมันจะเป็น magic ว่ะ เฮ้ย magic ผมมีเยอะเกินไปแล้วเนี่ย แม่ง โอ้โห magic แบบผมแบบมีตัว โอ พี โอ พี ability นะอย่างเช่นไอ้อะไรเนี่ยบาหลวงเนี่ยเนี่ยบาหลวงก็ magic เนี่ยเป็นธาตุเวทนะรีอาร์ตเป็นธาตุอะไรวะ มันมันมันไม่บอกธาตุวะแต่ว่ามันเป็นสายเวทนะครับ โอเค ถ้าเราใส่ตัวรีอาร์ตข้างหน้าแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมวะ ไม่มีว่ะ ไม่ได้มีแบบของตกแต่งนะครับ โอเค เอาเป็นว่าไปรีวิวเลยก็แล้วกันนะครับ เย้ตัดมาตอนรีวิวเลยนะครับท่านผู้ชม มาโอเค ไหนดูเดดิรีอาร์นี่เป็นตัว แอร์นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นตัวยืนพื้นนะครับ แต่ว่าเป็นตัวตีแอร์นั่นแหละ โอเค นี่ใช้เงินวางประมาณ พันสามร้อย นะครับ ก็ถูกนะครับ อ่า นั่นแหละ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับตัวเอ่อพวก mythic นะครับ โอเค การโจมตีของปกติของรีอาร์น่าจะเป็นการปล่อยพลังนะ ชู่ชู่ชู่อย่างนี้นะโอ้ โคตรเท่เลยผู้ชม ไหนดูดิแม่งนอกจากสวยแล้วแม่งยังเท่ด้วย แต่ว่า damage แม่งก็ สี่ร้อยสาม นะครับ ไม่ต้องหวังกับ damage นะครับ เพราะว่าแม่งรีอาร์ตแม่งเลเวลหนึ่งนะครับ คือแม่งได้มาแล้วก็รีวิวเลยนะครับ เป็นไงวะโหดหรือเปล่าโอเคอัปเกรดต่อไป พอเราอัปเกรดถึงเลเวลสองนะครับ เขาจะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Detection Beam นะครับ เป็นอะไรวะ เป็นการยิงลำแสงเลเซอร์เหรอ ก็ cooldown ก็เพิ่มขึ้นมา เจ็ดวินะครับ แล้วก็ damage ก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ระยะก็ สิบแปดจุดสาม นะครับ โอเค ไหนดูหน่อยดิ อ๋อ เป็นการยิงเลเซอร์นะครับ โอ้โห โคตรเท่เลยคุณผู้ชม เป็นการแบบพุ่งขึ้นไปแล้วยิงเลเซอร์ จิ้ว นี่นะ ปาบ นี่ โอ้โห โอเค อัปเกรดต่อไป ฮะ หมดแล้วเหรอ เอ้ย เดี๋ยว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 ทำไมมันหมดเร็วยังเลยวะ คือปกติรีอาร์ตมันเป็นตัว mythic ที่ต้องโหดไม่ใช่เหรอ แล้วมันเอามาสะสมเฉยๆนะ damage แค่ สามพันเองนะนี่เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมตกใจตรงที่สูงสุดเขามีแค่เลเวลห้านะครับเลเวล max เขาแค่เลเวลห้าเองเนี่ยโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง Evo รีอาร์ตดูก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าร่างปกติของ รีอาร์ตนี่แบบ อืม กาก นั่นแหละ โอเค bye.